สวัสสวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันแรกของเดือนตุลาคมนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กผานไถนะครับ เหล็กผานไถรถไถนานะครับ ครับ ของแท้นะครับ ผานไถของแท้นะครับ ครับ แข็งครับ ทนครับ คมจะยาวสิบนิ้วนะครับ ยาวสิบนิ้ว ความกว้างจะสองนิ้วพอดีครับ ท้องครับ เป็นมีดทรงมีดใบข้าวนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนานะครับ สันจะหนาสามมิลนะครับ สันหนาสามมิล ไว้หั่นไว้ซอยครับ แข็งทนครับ คมครับ ครับ ด้ามยาวห้านิ้วครับ ด้ามยาวห้านิ้วพอดีนะครับ ด้ามไม้พยุงแดงดำครับ สวยงาม สันหนาสามมิล ท้องกว้างสองนิ้ว คมจะยาวสิบนิ้วนะครับ ไปหั่นไม้ซอยคมมากครับ คมทนครับ แข็งแรงครับ สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะทงเบอร์โทรให้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ เรายังพอมีวัตถุดิบนะครับ เหล็กผานไถนะครับ ท่านใดต้องการยาวแค่ไหนกว้างแค่ไหนโทรมาสอบถามได้ครับ เราจะลงเบอร์โทรให้นะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ รัดเข็มขัด ไปท่องเที่ยวตั้งแคมป์เดินป่านะครับ พกพาติดรถใส่เป้ไปได้ครับ มีดเหล็กทำจากเหล็กผานไถรถไถครับ โอมครับ สนใจโทรมาครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ ขอบคุณครับ